สวัสดีค่ะวันนี้กับพบกับช่อง Bung Faii นะคะวันนี้วันที่ 14 เมษายนนะคะ 2564 ก็คือวันสงกรานต์เราจะไปสรงน้ำพระกับรดน้ำคนแก่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะรดน้ำสรงรดน้ำสรง รดน้ำพระนะคะ แล้วก็รดน้ำคนแก่นะคะรดน้ำคนแก่
ไปไหน ไปไหน เจ๊คะเจ๊ เจ๊ ไปไหน ไปเจ๊เจ๊ เจ๊ยกมือหน่อย นี่เจ๊ชุมชนเจ๊ใหญ่
อ๋อ อ๋อ นี่ให้ร่ำให้รวย แล้วเสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปรดให้พ่อด้วยนะคะ รดน้ำให้พ่อ เราจะรดน้ำให้เขานะคะ ให้กรอบรูปจ้ะ
นี่ไม่ใช่ลูกนะเนี่ย อะไรเนี่ย
ทุกคนคะตอนนี้เรา รดน้ำสรงเสร็จแล้วเราก็มากันที่
โนบิชา
บาร์นม
น่าจะ
บาร์นมนะคะ
เขาบอกดีชา
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ หมดนี้นะคะไม่ถึงพันค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปังเย็น อืม อืม อืมอร่อย